นี่ครับรถรถเกิดการติดลมครับรถที่ขนกล้ามาครับต้องใช้นี่ครับคูโบต้าครับ ลากกันเลยทีเดียวนี่ กำลังนึกว่าสมัยก่อนที่ใช้เกวียนใช้วัวใช้ควายในการ ทำนานี่มันโห จะต้องแบบทรหดกว่านี้เยอะๆนะครับนี่ขนาดว่าเราใช้ เครื่องทุ่นแรงนะครับยังรู้สึกว่ามันมันยากขนาดนี้นะครับ นี่ครับ พี่ชายใส่เกียร์หน้าเต็มที่ครับ รอลุ้นรอลุ้น นี่ครับ เนี่ยครับเขาไปม้วนกล้ากันมาซึ่ง ผมไปไม่ทันครับ แต่เดี๋ยวมารอดูเขาปักดำเลยครับ นี่ครับ อีกไม่กี่อึดใจนะครับท้องทุ่งสมบุญเรืองนะครับ เนี่ยครับสิบไร่เนี่ยครับจะเต็มไปด้วยข้าวหอมมะลิอินทรีย์ปลอดสารพิษกับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่อินทรีย์ปลอดสารพิษครับ เนี่ยครับ โอเค